ครบเส้นตายอพยพ สิบ ตุลาคม วันนี้คือวันที่ทุกสายตาหันมาจับจ้อง บ้านหนองจาน บ้านหนองหญ้าแก้ว จังหวัดสระแก้ว พื้นที่เล็กๆ ริมชายแดน ที่กลับกลายเป็นศูนย์กลางของเกมอำนาจ ระหว่างไทยและกัมพูชา บรรยากาศภายนอกอาจดูเงียบ แต่ข้างในทุกฝั่งกำลังขยับพร้อมกัน เสียงหนึ่งถามขึ้น วันนี้จะจบด้วยการเจรจา หรือการปะทะ
ฝ่ายไทยโดยกองกำลังบูรพาประกาศชัด วันนี้เป็นวันสุดท้ายให้ชาวกัมพูชาที่รุกล้ำเข้ามาในเขตไทย อพยพออกจากพื้นที่ตามข้อตกลง จี บี ซี ไทยกัมพูชา แต่เมื่อครบกำหนดกลับพบว่าไม่มีใครยอมออก ชาวบ้านฝั่งกัมพูชายังปักหลักอยู่ในพื้นที่เดิม ขณะที่ฝ่ายไทยเพิ่มกำลังในพื้นที่อย่างเงียบๆ เตรียมพร้อมหากสถานการณ์บานปลาย เช้านี้บรรยากาศเต็มไปด้วยความตึงเครียดที่สงบงัน เจ้าหน้าที่นำป้ายเขตแดนใหม่มาติดตั้ง พร้อมเริ่มภารกิจเก็บกู้ทุ่นระเบิดในช่วงบ่ายวันนี้ โดยมีผู้สังเกตการณ์จากหลายหน่วยงานร่วมตรวจสอบ เพื่อยืนยันว่านี่คือภารกิจเพื่อความปลอดภัย ไม่ใช่การรุกล้ำ แต่ในอีกฝั่งหนึ่ง กองกำลังทหารราบที่ ห้าสิบเอ็ด ของกัมพูชา กลับส่งหนังสือคัดค้านไม่ให้ไทยดำเนินการในบางจุด โดยอ้างว่าพื้นที่นั้นเป็นของกัมพูชาเช่นกัน นี่คือการเผชิญหน้าทางเอกสาร แต่ผลสะเทือนกำลังสั่นไปถึงระดับรัฐบาล
ระหว่างที่ทหารทั้งสองฝั่งจับตากันทุกฝีก้าว บนโต๊ะการเมืองระหว่างประเทศกลับร้อนแรงไม่แพ้กัน รายงานจากสำนักข่าวต่างประเทศระบุว่า ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ได้ส่งจดหมายถึงนายกรัฐมนตรีไทย เสนอสหรัฐขอเป็นคนกลางไกล่เกลี่ยข้อพิพาทชายแดนไทยกัมพูชา แต่รัฐบาลไทยตอบกลับอย่างแข็งกร้าว ไทยจะไม่เจรจากับใครทั้งนั้น จนกว่ากัมพูชาจะทำตาม สี่ เงื่อนไขสำคัญ หนึ่ง. ถอนอาวุธหนักออกจากแนวชายแดน สอง. ร่วมเก็บกู้ทุ่นระเบิดทั้งหมด สาม. ปราบแก๊งสแกมเมอร์ชายแดน และ สี่. อพยพชาวบ้านออกจากเขตไทยทันที นี่คือคำประกาศที่สะเทือนทั้งภูมิภาค และเป็นสัญญาณว่าความอดทนของไทยใกล้ถึงขีดสุดแล้ว
หลังครบเส้นตายอพยพเมื่อวันที่ สิบ ตุลาคม สถานการณ์ไม่คลี่คลาย กลับตึงเครียดขึ้นทุกชั่วโมง กองกำลังบูรพาได้รับคำสั่งตรงจากส่วนกลาง ให้รักษาความสงบ แต่เตรียมพร้อมเต็มรูปแบบ พื้นที่ปฏิบัติการหลักอยู่บริเวณบ้านหนองจาน บ้านหนองหญ้าแก้ว ฝั่งไทยจัดตั้งจุดควบคุมร่วม นำรถทหารและกำลังพลเพิ่มเติมเข้าประจำพื้นที่ แต่สิ่งที่น่าสนใจคือ ชาวบ้านฝั่งกัมพูชาหลายสิบครอบครัว กลับออกมาปักหลักเป็นแนวร่วม พร้อมถือป้ายเรียกร้องว่าอย่าลุกล้ำแผ่นดินของเรา นี่คือบรรยากาศก่อนเริ่มปฏิบัติการที่เงียบแต่แรงดันสูง
เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบ นาที คือฝ่ายไทยเตรียมเข้าสำรวจและเก็บกู้วัตถุระเบิดที่ตกค้างตามแนวชายแดน เป้าหมายหลักคือการทำความสะอาดพื้นที่เพื่อความปลอดภัยของทั้งสองฝั่ง และเพื่อยืนยันว่าไม่มีการรุกล้ำในดินแดนของกัมพูชา แต่ฝั่งโน้นกลับไม่เห็นด้วย กองพันทหารราบที่ ห้าสิบเอ็ด ของกัมพูชา ยื่นหนังสือคัดค้านอย่างเป็นทางการ ระบุว่าไทยไม่ควรปฏิบัติการในบางเขต เพราะเป็นพื้นที่ทับซ้อนที่อยู่ตรงข้ามกับกัมพูชาโดยตรง คำถามคือ เมื่อทั้งสองฝ่ายยืนยันสิทธิ์ในพื้นที่เดียวกัน ใครจะยอมถอยก่อน ประธานาธิบดีสหรัฐโดนัลด์ทรัมป์ได้ส่งจดหมายตรงถึงนายกรัฐมนตรีไทย เสนอขอเป็นผู้ไกล่เกลี่ยความขัดแย้งระหว่างไทยกัมพูชา แต่ผลที่ได้คือการปฏิเสธอย่างหนักแน่นจากรัฐบาลไทย รายงานจากแหล่งข่าวในทำเนียบรัฐบาลระบุว่า ทรัมป์เสนอให้สหรัฐเข้ามามีบทบาทคนกลาง เพื่อคลี่คลายสถานการณ์ที่ชายแดนสระแก้ว ซึ่งตึงเครียดต่อเนื่องหลังครบเส้นตายอพยพ อย่างไรก็ตามพลเอกอนุทินชาญวีรกูล นายกรัฐมนตรีไทยตอบกลับอย่างชัดเจนว่า ประเทศไทยจะไม่เข้าสู่การเจรจาใดๆจนกว่าฝ่ายกัมพูชาจะปฏิบัติตามเงื่อนไขของไทยก่อน ตามสี่เงื่อนไขที่ไทยยืนยัน นายกรัฐมนตรีระบุว่า ไทยไม่ต้องการความช่วยเหลือจากภายนอกในตอนนี้ เพราะปัญหานี้ต้องแก้ด้วยข้อตกลงระหว่างสองประเทศเท่านั้น นี่คือจุดยืนที่ชัดเจนที่สุดของไทย ต่อความพยายามแทรกแซงจากต่างชาติ
พี่น้องครับ หลังคุณกันจอมพลังได้เริ่มปฏิบัติการครั้งสำคัญที่หลายคนจับตามอง นั่นคือการขนย้ายตู้คอนเทนเนอร์จำนวน หกสิบ ตู้เข้าสู่พื้นที่เผชิญหน้า ภารกิจนี้คือการปกป้องและเพิ่มความปลอดภัยให้กับทหารไทย ที่กำลังปฏิบัติภารกิจผลักดัน และดำเนินคดีกับผู้รุกที่ในพื้นที่ตึงเครียด ก่อนการขนส่งคุณกันพิสูจน์ให้สังคมเห็นว่า ตู้เหล่านี้แข็งแรงกว่ากำแพงปูน และสามารถใช้เป็นเกราะป้องกันทหารได้จริง ตามแผนการวาง ตู้คอนเทนเนอร์เหล่านี้จะถูกจัดเรียงเป็นแนว ซึ่งทหารสามารถขึ้นไปลาดตระเวนด้านบนได้อย่างปลอดภัย นอกจากนี้ยังมีรายงานว่าได้มีการประสานขอรถแห่สองคัน เพื่อช่วยปฏิบัติภารกิจผลักดันชาวกัมพูชาออกจากพื้นที่พิพาทอีกด้วย ล่าสุดตู้คอนเทนเนอร์ทั้งหมดได้เดินทางถึงจังหวัดสระแก้วแล้ว และกำลังทยอยส่งเข้าพื้นที่เพื่อติดตั้งทันที นี่คือการผนึกกำลังครั้งสำคัญของภาคประชาชนและทหาร เพื่อแสดงจุดยืนในการรักษาอธิปไตยของชาติครับ